สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ยินดีต้อนรับค่ะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ เจอกันอีกแล้วเหมือนทุกเดือนที่ผ่านมานะคะ ครั้งนี้เราจะมาตรวจดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ย้ำกันก่อน การทำนายคลิปนี้ไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ รับฟังรับชมเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเองนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงชะตาแล้วก็ในเรื่องของมุมมองชีวิตของเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะ ง่ายๆ กดคอมเมนต์นะคะ รับพลังงานบวกร่วมกันกดติดตามกันไว้ อัปเดตคลิปบ่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นนะคะ หยิบไพ่ขึ้นมาก่อน สิบสอง ใบ สิบสอง ภพเรือน สิบสอง เหตุการณ์สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง สี่ คนที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงนะคะ จากวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยานะคะ ส่วนใครที่รู้ลัคนาตัวเองก็ดูแบบลัคนาได้เลย มาดูซิ เอ้า ใบแรก <laughs> ใบแรกก็ตึงซะแล้วนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ขอขยับไพ่นิดหนึ่ง ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายค่ะ คือตำแหน่งวินาศค่ะ เรามาดูกันตั้งแต่ใบแรกเลย ชาวลัคนาราศีสิงห์กลุ่มคนธาตุไฟเป็นอะไรเครียดอีกแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะเครียดอีกแล้วนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าในสิ่งที่คุณตั้งใจแล้วก็คิดที่จะทำเนี่ย บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันยังไม่เห็นผลลัพธ์ มันเหมือนกับคุณพยายามที่จะฝืนพยายามที่จะทำให้สิ่งสิ่งนั้นที่คุณตั้งใจอยู่เนี่ยมันสำเร็จนะคะ ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือตัวคุณเองเนี่ยมีดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวเนาะ ก็คือเป็นดาวอาทิตย์แล้วก็เป็นกลุ่มธาตุไฟ ความมุ่งมั่นในตัวของคุณเนี่ยคุณพร้อมที่จะสู้กับทุกปัญหาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่มันหนักแค่ไหนคือคุณผ่านมาได้ แต่ว่าช่วงนี้มันเหมือนก็ปัญหาหรือว่าในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณน่ะคุณจะรู้สึกกดดันเป็นพิเศษใจมันสู้อะแต่ว่าในเรื่องของอุปสรรคต่างๆแบบนี้มันก็เข้ามานะคะ อยู่เรื่อยๆทำให้ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกแบบเหนื่อยเหลือเกินนะคะ แต่ว่า มองในมุมดีนะ ปิ๊งมองว่าอย่างน้อยอะตัวคุณก็ยังพยายามที่จะดิ้นรนแล้วก็ต่อสู้นะ บางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับพอเจอปัญหาหน่อยอาจจะรู้สึกแบบท้ออาจจะรู้สึกแบบเออแกว่งแกว่งน้อยๆหรือว่านิ่งไปบ้าง แต่ว่าสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยใจคุณยังสู้อยู่นะคะ ในเรื่องของความสู้ความอึดอดทนเนี่ยมันก็เลยเป็นผลดีนะกับตัวคุณก็คือในเรื่องของงาน ปิ๊งมองว่างานเนี่ยมันยังอยู่ในทิศทางที่ดีสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะ คนที่ทำงานอิสระต่างๆแบบเนี้ย มันจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ จะมีในเรื่องของการวางแผนนะคะ ซึ่งในเรื่องของการทำธุรกิจครั้งนี้เนี่ยปิ๊งมองว่ามันส่งผลดี มันเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังคาดการเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเลขหน้าไพ่เนี่ยเป็นตัวเลขหนึ่งหนึ่งดาวราชาโชคนะคะ หมายถึงในเรื่องของการประสบความสำเร็จการทำอะไรเนี่ย โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ คือมันจะเป็นช่วงที่วัดดวงของคุณว่าคุณอาจจะเข้มแข็งขนาดไหน ถ้าเกิดคุณผ่านไปได้หรือว่าคุณแบบสามารถที่จะวางแผนแล้วคิดเป็นผู้นำได้เหมือนอารมณ์คล้ายๆคุณเป็นแม่ทัพอะนะคะ ต่อให้คุณมีลูกน้องบริวารมากมายขนาดไหน แต่ว่าพอในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ หรือว่าต่อให้มีหุ้นส่วนนะ การตัดสินใจการทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะประสบความสำเร็จเนี่ย มันก็จะมาจากในเรื่องของความสามารถของคุณล้วนๆเลยนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการตกลงการเซ็นเอกสารนะคะ การคุยกันการเจรจาต่างๆ ปิ๊งมองว่าราบรื่นแล้วก็สวยงาม เหมือนกับคนที่ทำงานบริษัทเลย ช่วงนี้ก็จะดีค่ะนะคะ สำหรับคนที่ทำงานเน้นไปในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ความ create ต่างๆ เกิดขึ้น พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ทั้งๆที่ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ทำงานประจำเนี่ย มันเป็นช่วงที่ ศักยภาพของตัวคุณเนี่ยมันสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็การทำงานเนี่ยโอกาสที่จะทำงานประสบความสำเร็จมันเน้นไปที่ตัวคุณเป็นหลักอยู่แล้ว ถึงแม้บางคนเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกับคนอื่น หรือว่าทำงานเป็นทีม แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าคุณเนี่ย ชอบที่จะทำอะไรด้วยตัวเองมากกว่า คุณมีความรู้สึกว่าเวลาตอนที่คุณอยู่คนเดียวหรือคุณได้ใช้ความคิดของคุณคนเดียวจริงๆเนี่ย คุณจะสามารถที่จะทำงานได้ดีกว่ากับการที่จะต้องวุ่นวายกับคนอื่นนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าบางองค์กรเนี่ยมีการ จัดสรรแบ่งสรรหน้าที่นะคะ ไม่ได้เป็นแบบระบบครอบครัวคือทำไปเรื่อยอะ แต่เหมือนกับมีหน้าที่ของคุณที่ชัดเจนเนี่ย คุณก็ยังคงทำได้นะคะ เรื่อยๆสบายๆนะคะ ไม่ได้มีในเรื่องของเรื่องราวความทุกข์ความหนักใจใดๆนะคะ ส่วนในเรื่องของสถานการณ์การเงินเนี่ยยังพอไปได้นะ ขึ้นมาว่าพระคุ้มครองเห็นไหมล่ะ มัน มันผ่านไปได้แน่นอนแหละ ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าขึ้นมาถ้าเกิดสมมติว่ามองในเรื่องของการใช้จ่าย ถ้าเกิดคุณใช้จ่ายแบบประหยัด คุณใช้จ่ายแบบว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบประหยัดจนแบบ เอ่อกินอะไรที่มันยากลำบากนะ หมายถึงว่าไม่ได้แบบกินมื้อดีๆ มื้อหรูๆอะไรแบบเนี้ย เงินน่ะมันก็ยังเหลืออยู่นะ แล้วก็ในเรื่องของการที่คุณวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายอะไรในช่วงนี้มันก็เหมือนกับตัวคุณเองเนี่ยคิดหน้าคิดหลังมากขึ้น คือโดยปกติแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เวลาอยากจะได้อะไรแบบเนี้ยเราจะหักห้ามกิเลสหักห้ามอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะ มันเหมือนกับฉันจะเอาฉันให้ฉันจะเอาให้ได้อะอยากจะได้อะคุณไม่สน แต่ตอนนี้มันเหมือนกับคุณเห็นในเรื่องของผลลัพธ์ในเรื่องของการใช้จ่ายมันเลยทำให้คุณเนี่ยดับกิเลสในใจได้เยอะนะคะ ก็ส่งผลทำให้สภาวะในเรื่องของการเงินเนี่ยมันดีขึ้นอย่างเห็นเด่นชัดนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องระวัง นิดหนึ่งก็คือในเรื่องของญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องเนี่ยจะนำปัญหามาให้นะคะคำว่าดินพอกหางหมูจากไพ่ใบนี้เนี่ยมันหมายถึงปัญหาสะสม ปัญหาเรื้อรัง ปัญหาจากคนเก่าๆนะคะ อาจจะมีญาติพี่น้องนะคะที่เคยมีปัญหากัน ในช่วงเวลานี้ก็มีเกณฑ์แนวโน้มที่อาจจะกระทบกระทั่งกันอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่าตัวคุณเนี่ยทำอะไรไม่ได้ หน้าที่อย่างเดียวของคุณก็คือในเรื่องของการรอ ในเรื่องของการยอมรับหรือว่าปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงคนอื่นเนี่ยมันยากจริงๆนะ บางคนเนี่ยแบบเห็นญาติพี่น้องบางคนทำตัวไม่ดีแล้วเราก็มีความคิดว่าโอ๊ยทำไมเขาไม่ทำแบบนั้นแบบนี้ มันเปลี่ยนไม่ได้อะฉะนั้นสิ่งที่เราจะคาดหวังได้ก็คือคาดหวังกับตัวเอง ตั้งเป้าหมายกับตัวเอง เปลี่ยนแปลงที่ตัวเองก่อนนะมันง่ายที่สุดแล้วนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าในเรื่องของตัวตำแหน่งที่บ้านเนี่ยหรือคนบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่แบบเนี้ยเขาก็ยังคงที่จะต้องทำพฤติกรรมแบบนั้น แต่ว่าตัวคุณเหมือนกับยอมรับสภาพละนะคะ เรื่องอื่นนะคุณสู้คุณลุยนะ แต่พอเป็นปัญหาเรื่องที่บ้านเนี่ยมันเหมือนกับคุณเริ่มปล่อยจอยแล้ว คุณยอมรับให้มันเป็นไป แล้วคุณก็คิดว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาวันใดวันหนึ่งที่มันถึงจุดที่จะต้องมีในเรื่องของการตัดสินใจหรือการเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ย ณ เวลานั้นก็ค่อยแก้ไขกันไป ก็ถือว่ามันก็ยังมองในมุมบวกนะคะ เพราะว่าอย่างที่ปิ๊งบอกไปว่าไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้นะคะ ต้องเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองก็เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ตำแหน่งเนี่ยในเรื่องของหน้าไพ่เนี่ยเป็นตัวเลขเจ็ดเก้ามันก็เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่ค่อยอยากยุ่งวุ่นวายกับญาติพี่น้องเท่าไหร่ คือคุณรู้ว่าทุกครั้งถ้าเกิดคุณยุ่งวุ่นวายหรืออะไรขึ้นมาเนี่ย สุดท้ายแล้วนะปัญหานั้นๆนะมันหนีไม่พ้นตัวคุณนะคะ ส่วนตำแหน่งในเรื่องของเพื่อนนะปิ๊งมองว่าดี มีโอกาสที่จะเจอนะคะ นัดเจอเพื่อน มีโอกาสที่จะได้แบบพูดคุยกันนะคะ หรือว่าบางคนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์แนวโน้มนัดเพื่อนไปทำศัลยกรรม หรือว่าไปเสริมสวยไปเที่ยวด้วยกันแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการปล่อยจอย นานๆทีนะคะ แต่ขึ้นมาว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งอ่ะเนี่ยแหละมันจะได้เที่ยวได้แต่งตัวสวยๆได้ไปไหนกับเพื่อนได้แบบทำกิจกรรมอะไรที่เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น เพราะว่าตำแหน่งตนุตัวตนของคุณเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็กดดันตัวเองอยู่แล้ว ก็ถือว่าเพื่อนเนี่ยถ้าเกิดคบกันแบบเป็นแค่สายปาร์ตี้เฮฮานะ มันก็จะได้นะ เน้นไปในเรื่องของความบันเทิงเริงใจมากกว่า แต่ว่าในเรื่องของการที่แบบเอ้ยจะมาคุยกันในเรื่องของการแชร์ไอเดีย หรือในเรื่องของธุรกิจต่างๆ ที่จะทำให้เหมือนกับสถานการณ์ชีวิตของคุณดีขึ้น อันนี้ไม่ได้คุยนะคะ เน้นเฮฮา เน้นสังสรรค์กันอย่างแท้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนสิ่งที่จะต้องระวังนะคะ ก็คือในเรื่องของความใจร้อน เพราะว่าตำแหน่งปุตตะเนี่ยมันขึ้นมาคำว่ารถไฟฟ้ามันคือการตัดสินใจเร็ว การทำอะไรรวดเร็วนะคะ การที่คุณมั่นใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังอ่ะคือบางครั้งเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เวลาบทจะทำอะไรเนี่ยคิดเร็วมันก็เป็น step หนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าอย่างที่สองนะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือในเรื่องของการคิดใหญ่การวางแผนใหญ่ มันเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเร่งรีบเกินไปกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ต้องช้าลงนิดนึงสำหรับในเรื่องของไอเดีย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ทำเกี่ยวกับในเรื่องของการแข่งขันหรือว่า ทำงานทำอะไรเกี่ยวข้องกับในเรื่องของยอดขายในเรื่องของการแข่งขันต่างๆเนี่ยปิ๊งมองว่าอยู่ในทิศทางแนวโน้มที่ดีนะคะหรือบางคนเนี่ยมีความคิดนะคะอยากจะทำอะไรใหม่ๆแบบนี้ช่วงนี้ก็คือไอเดียของคุณบรรเจิดไหมก็ค่อนข้างที่จะบรรเจิดนะคิดปุ๊บทำปั๊บคือบางทีเนี่ยอะไรบางอย่างที่คุณแบกรับไว้แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณแก้ไขปัญหาไม่ได้คุณไม่สามารถจัดการได้คุณก็หันเหไปทางอื่นแทนทำให้ตัวเองรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันมีเป้าหมายแล้วก็มี passion มากขึ้นนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะก็มีเกณฑ์ค่ะแนวโน้มที่จะได้ออกรถนะคะใหม่นะหรือว่ามีในเรื่องของทรัพย์สินใหม่ๆเกิดขึ้นคืออาจจะไม่ใช่รถไม่ใช่บ้านก็ได้แต่ว่าต้องเป็นทรัพย์สินอะไรสักอย่างนึงที่มีมูลค่าสูงหรืออาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือก็ได้เช่นกันนะคะมีเกณฑ์แนวโน้มตามนี้เลยส่วนสิ่งที่จะต้องระวังนะคะก็คือตำแหน่งอริค่ะให้ระวัง เกี่ยวกับเรื่องเงินอีกแล้ว อืมระวังมีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นการที่คุณไปหยิบยืมเงินใครหรือว่าใครที่ยืมเงินคุณไปแบบนี้นะคะไพ่วินาศมันหมายถึงความมอบใจการไว้เนื้อเชื่อใจกันมากเกินไปจะสร้างให้มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานะของ เจ้าหนี้นะคะถ้าเกิดเป็นในลักษณะของเจ้าหนี้เนี่ยมันก็จะบ่งบอกได้ว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับมีปัญหานะคะบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจโกงคุณหรอกแต่เวลาเขาจ่ายคุณทีเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเศษสตางค์แปลว่าอะไรเขาจ่ายน้อยอาจจะทำให้การเงินของคุณติดขัดแล้วก็ในอีกมุมนึงนะคะถ้าเกิดคนไหนที่มีในเรื่องของการใช้จ่ายเกี่ยวกับบัตรเครดิตธุรกรรมต่างๆแบบนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการเกิดปัญหาแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการที่จะมีมิจฉาชีพหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยโทรมาหลอกลวงเงินคุณด้วยก็ต้องระวังช่วงนี้ซื้อของอะไรก็แล้วแต่หาร้านที่เป็นร้านที่น่าเชื่อถือเป็นร้าน Official ที่คุณสามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการที่แบบซื้อของออนไลน์ต่างๆอะไรแบบนี้นะคะต้องหาร้านที่แบบเรารู้สึกโอเคจริงๆไม่งั้นจะมีปัญหาด้านนี้เกิดขึ้นค่ะส่วนตำแหน่งความรักนะคะขึ้นมาสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยปิ๊งมองว่าทิศทางมันก็อยู่ในแนวโน้มที่ดีนะคะทีนี้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปหนักในเรื่องของคำว่าเพิ่มเพื่อนหมายถึงอะไร ช่วงนี้จังหวะนี้คุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกับใช้ชีวิตด้วยกันสองคนอ่ะอาจจะมีเพื่อนนะคะอย่างที่บอกไปเห็นไหมไพ่มันขึ้นมาสังสรรค์ขนาดนี้แล้วอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ยใช้เวลาร่วมกับแฟนของคุณกับคู่ของคุณจริงแต่ว่ามีในเรื่องของการ เจอเพื่อนด้วยนะคะก็ทำให้ความสัมพันธ์ดีทีนี้ในเรื่องของมุมมองเนี่ย part ของความเป็นคู่กันแบบนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนที่ปรึกษามันเป็นเหมือนเพื่อนอ่ะอาจจะไม่ได้มีอารมณ์แบบหวานฉ่ำหวานแหววแต่ก็อย่างน้อยก็คือมันเหมือนกับคุณก็มีใครสักคนหนึ่งที่พร้อมที่จะรับฟังคุณแล้วก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะปิ๊งมองว่าไพ่ใบนี้ไม่เสียนะคะ ส่วนคนโสด คนโสดเป็นยังไง คนโสดต้องระวังคนถูกหลอกนะ เออไม่ใช่ระวังคนถูกหลอก ระวังคนมาหลอกนะ แล้วคุณน่ะจะถูกหลอกนะคะ ไพ่ขึ้นมาสวมหน้ากากเข้าหากันนะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณพบรักทางไกลรักออนไลน์อย่างเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังคนนั้นเข้ามาก็ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่นะคะ ทีนี้อีกใบหนึ่งเนี่ยคำว่าปั้นดินเป็นดาวมันหมายถึงความคาดหวัง คือช่วงนี้เวลาใครที่เข้ามาแล้วก็คือตรงสเปคหรือเขาดูแบบสนอกสนใจคุณให้ความสำคัญกับคุณแบบเนี้ยคุณก็จะเหมือนกับไว้เนื้อเชื่อใจเขาง่ายเกินไปนะคะ ก็ต้องค่อยๆคุยกันไป เพราะว่าขึ้นมาว่าตัวคนที่คุยกับคุณอยู่ตอนนี้เขาอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ หรือว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีในเรื่องของความคาดหวังหรือว่าจุดประสงค์อะไรบางอย่างที่เป็นในทิศทางลบมากกว่าทิศทางบวกนะคะ ก็อย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ถูกหลอกง่ายนั่นเองในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะ มาดูกันสุขภาพเป็นยังไง สุขภาพให้ระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของอวัยวะสืบพันธุ์ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของประจำเดือนนะคะ ท่อปัสสาวะอักเสบนะคะ ส่วนของคุณผู้ชายเนี่ยก็จะมีปัญหาบริเวณจุดซ่อนเร้นหรือว่าในเรื่องของระบบสืบพันธุ์เช่นเดียวกัน อาจจะเป็นแบบคล้ายๆในเรื่องของโรคนะคะ ที่เป็นโรคเฉพาะทางแบบนี้ก็ต้องดูแลความสะอาดกันไปนะ ไพ่ก็ขึ้นมาชัดเกิน แต่มันก็ตอบมาเป็นแบบนี้แหละนะคะ ฉะนั้นอ่ะดูกันไว้แล้วกัน ไหนดูซิแล้วมันร้ายแรงหรือเปล่า แล้วไม่ร้ายแรงนะคะ ถ้าเกิดมีอาการเป็นก็แป๊บๆนะคะ ประมาณ สองถึงสาม วันก็หายแล้ว ขอขยายอุบัติเหตุนิดนึง อุบัติเหตุให้ระมัดระวังนะคะ การยกของหนักนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเหมือนทำงานโดยการต้องใช้กำลังออกแรงอยู่บ่อยๆ ให้ระวังในเรื่องของการเคล็ดขัดยอก กล้ามเนื้ออักเสบนะคะ เกิดขึ้นค่ะ แต่ว่าเกณฑ์อุบัติเหตุร้ายแรงหรือว่าที่มันแบบรุนแรงนอกเหนือจากนั้นไม่มีค่ะ ส่วนตำแหน่งสุภะนะคะ ผู้ใหญ่เป็นยังไงบ้าง ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ไหม ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ต้องพึ่งพิงตัวเองเป็นหลักส่วนไพ่ใบนี้บอกถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณผ่านไพ่ใบนี้ คำว่าตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงา มันหมายถึงอะไร คุณปฏิบัติแบบไหนนะคะ คุณไหว้แค่ไหนมันก็ได้แค่นั้นแหละนะคะ บางคนเหมือนกับไหว้นิดหน่อยแต่หวังมากแบบนี้มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ว่าทางที่ดีที่สุดนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เซฟที่สุดนะ ปิ๊งมองว่าเป็นในเรื่องของการสวดมนต์การนั่งสมาธิเนี่ยแหละคือที่สุดแล้ว ในช่วงเวลานี้บางทีคุณอาจจะเหนื่อย คุณอาจจะรู้สึกท้อใจหรือรู้สึกปัญหามันมากมาย การนั่งสมาธิเนี่ยจะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหานั้นๆได้นะคะ ส่วนการทำบุญเสริมค่ะ มาดูกัน ทำบุญเสริมอะไรในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดทำบุญเสริมนะคะ มองได้หลายมุมนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณจะทำบุญนะเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อ ตามมูลนิธิต่างๆ เหมือนกับว่าไปแบบทำโรงทานก็ได้ ไปบริจาคอาหารแต่ละมื้อก็ได้นะคะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของข้าวของเครื่องใช้มือสองต่างๆที่คุณไม่ได้ใช้แบบนี้ก็บริจาคตามสถานที่ต่างๆ อันนี้ทำได้ง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องซีเรียสเลย และตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ที่เราจะคุยกันก็คือตำแหน่งลาภะ ลาภะนี่เกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภดีค่ะนะคะ มีเกณฑ์แนวโน้มดีเก็บเดือนร้อยดาวนะ โชคลาภจะมาจากไหน โชคลาภจะมาจากตัวคุณเอง ทีนี้สื่อนำโชคมันจะมาจากตัวคุณ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะ แต่จะเป็นเลขที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณเห็นเลขนี้แล้วมันดูดึงดูดจังเลยนะคะ ก็ใช้ในเรื่องของเซนส์ ใช้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดนะคะคุณต้องการเลขนะคะ เดี๋ยวหยิบให้จ้านะคะ ไพ่เลขนำโชคนะคะ เดี๋ยวปิ๊งจะหยิบให้ทั้งหมด สามใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า สาม ใบนี้จะมีเลขอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม ดูซิ แปด สาม หนึ่ง นะคะ เลขเด่นคือ แปด สาม หนึ่ง ค่ะ เลขรองคือเลข สอง และเลข เก้า ค่ะ ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิป สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ